ค่ะ ท่านกงสุลใหญ่นะคะลอร์ดเดลิสก็มาชมผลงาน ท่านเป็นศิลปินนะคะ วาด ท่านวาดเอง วาดเองไหมคะ วาดด้วยฝีมือเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้แม่วิไลนะคะ มอบทูโกหอยทอดขึ้นชื่อจากวัดไทยสุชาดานะคะ อร่อยสามโลก <laughs> อร่อยสามโลก
หรือไม่ก็ให้เขาไปที่วัดไทยเลยสิครับ ตอนนี้ผมได้ยินจากน้องเนี่ยเขาจะว่า
แต่จะต้อง appointment ก่อนใช่ไหมคะท่าน
ตอนนี้เข้าใจว่าคิวเต็มแล้ว
ตอนนี้ก็ท่านกงสุลใหญ่นะคะ อะไร อ่อนโอ๊ยดูเอาร่มมาให้หนู แน่ใจนะร่มจะปกป้องความร้อนได้คุณพี่
แต่
กันฝน
คนตัวเล็ก
ผมเคยจัด
ร่มก็เล็กโอ้ยแต่ว่าใจง่าย
เล็กหมด
เอามะละกอพญานาคหนู
แต่ใจไม่ใหญ่
พี่มะละกอพญานาคหนูมาให้แล้ว
กรรมของพวกเรา
หนูมาให้แล้ว
อะไร
มะละกอพญานาคเอามาให้แล้ว
เหรอลูกใหญ่ๆเหรอ
ลูกเล็กๆอ่ะที่อยากกินไม่ใช่เหรอเอาให้แล้ว
ไม่เห็น
อยู่ในครัวน่ะ
อะไรอีกอะคนสวยเนี่ย
ไลฟ์สดให้คุณผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยไม่มีใครตากล้องเลยไม่ได้ภาพสวย
รอตั้งนาน
สวยสวย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค perfect
เราอาศัย
perfect ทั้ง
เราอาศัยอยู่ต่างประเทศ
ทั้งอะไร
เราก็ทำถวาย
โอเคแล้วแหละ
เนี่ยเป็นปลื้มเป็นปลื้ม
ค่ะเป็นตัวแทนนะคะ
โอ้โหเอากระดาษไปไว้อย่างนั้นทำไมอ่ะ
มันจะร่วง
อ๋อแต่มันไม่ติดไปในนั้นเหรอ
ค่ะพี่อวยพร
เออแล้วเย็นนี่จะกลับไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวใช่ไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นแม่ขาวละ
เออก็ใช่กันไปแปลงร่างไง
เดี๋ยวตอนนี้ถามคุณสุดก่อนว่าท่านกงสุลใหญ่นะคะกำลังสนทนากับประชาชนเรื่องเกี่ยวกับต่อวีซ่าใช่ไหมคะ
ไปเอาชุด
แล้วก็ใครที่จะกลับประเทศไทย
ต่อพาสปอร์ต
ข่าวดีนะคะใครที่กลับเมืองไทยเนี่ยถ้าฉีดยาแล้วมีอะไรหลักฐานเนี่ย
ฉีดยา2 เข็ม ฉีดยาแล้ว2 เข็ม เออแล้วก็ต้องมี card อันนั้นถือไปด้วยนะคะ แล้วก็ไอ้ fit to fly ที่ฉีดก่อนจะไปที่มันเป็น negative อะถือไปด้วยแล้วก็ไปเอาเอกสารใบหนึ่งที่กงสุล
เดี๋ยวไปส่งท่านกงสุลก่อนเนาะ
ไปไปไป
นี่เป็นช่างใช่ฝีมือพี่หมดเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
โอ้ชื่ออะไรคะ
สุรเชษฐ์จิงจิตครับ ศิลปินไตเอวาดรูปแก่น้ำแข็งก็ทำงานสนในจิตอาสามา 17 ปีครับ วันนี้ก็ดีใจมาร่วมวัด
วันนี้เหรอ
ครับ
โอ้โห
ดีใจมากเลยครับ ก็มีไปวัดไตวัดหลายที่ครับก็
เพิ่งได้ยินแต่ชื่อเพิ่งเห็นตัวจริงนะเนี่ย
ก็จริงครับ
เดี๋ยวไปเอาผ้าให้ลุงมากัน
หัวงานครับ
The best เลย
ครับนี่ก็ครับ ก็เป็นจิตอาสามา 17 ปีครับตั้งแต่ปี 04 ถึงปัจจุบันก็ครับ นานมากครับแก่น้ำแข็งแล้วก็ไทยนิวเยียร์คงเคยเห็นที่วัดไทยหรืออะไรครับ
ใช่
นี่เหรอคนนี้เหรอ
คนนี้นะครับมีคนเดียวครับคนเดียว
วันนี้แหม่มทีวีถือว่าโชคดีนะคะคุณผู้ชม
อ๋อขอบคุณน้องแหม่มนะครับที่ศิลปินนักร้องนี่ดีใจได้เจอครับต้องขอลายเซ็นแล้วครับ
คนนี้รวมมิตร
เรามีทุกอย่างครับต้องร้องเพลงตำส้มตำเก่งมากครับคนนี้ดีใจด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นนางงามเป็นอะไรที่ประเทศไทยชื่อเสียงคนนี้
เหรอ โอ้ย
ใช่
ขอชื่นชมน้องมาก
คืออย่างนี้พี่คือเราอยู่ต่างประเทศอันไหนที่เราทำได้เพื่อประเทศไทยเราทำให้เถอะเนาะแม่เนาะ
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับใช่ช่วยกันคนละแรงเนาะช่วยกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
มีความสามารถรำหรืออะไรร้องเพลง
ใช่ เราคนเดียวทำไม่ได้หรอก
ทำไม่
ใช่ต้อง
มันต้อง
ได้
รวมกัน
หลายๆคนช่วยกัน
ก็เรียกว่า
แต่หนูต้องออกตัวไว้ก่อนว่าหนูไม่ใช่เป็นนางรำแท้แต่ว่า
ชุมชน ครับ
ใช่
ฉุกเฉิน
เฉยๆไม่เป็นไรครับเรามีจิตอาสาชอบรัก
ให้กี่ผ่านคะ
ครับให้ผ่านให้10เลยครับ
ให้กี่ผ่าน 10เยอะไปมั้งแม่กี่ผ่าน
จิตอาสาจิต
จิต
แม่
อาสา
อาสาครับจิตอาสาเราต้องให้เต็ม
กี่ผ่าน
ให้ร้อยเลย
100เต็ม10 ครับ
คุณพี่กี่ผ่านคะโอ้ขอบคุณค่ะ
เต็มร้อยค่ะเต็มร้อยค่ะ
ครับ
แล้วอย่าลืมนะคะวันนี้เย็นนี้
ทำไปเถอะนะลูกความดี
ค่ะ
ความดีเรา
ค่ะ
ความดีทำไปเลย
ทำด้วยใจก็จิตอาสาอะไรก็มารวมตัว
อืม
เดี๋ยวเย็นนี้กี่โมงนะคะเราจะสวดมนต์เพราะเราย้ายมาอยู่ทำเป็นพิธีนะ
ครับ
แหม่มก็จะอยู่ต่อนะคะเราจะแปลงร่างสีขาวแล้วทีเนี้ย
อ๋อครับ
ตอนนี้เราสีขาว
พี่กลับยังคะ
ยังครับ
อยู่เพื่อนกัน
อยู่ได้
ครับ
เดี๋ยวมาคุยถึงเรื่องน้องหมาก่อนนี่ก็เป็นผลงานพี่ใช่ไหมโชว์หน่อยสิ
ครับหมดเลยครับหมานี่หมดเลยครับทุกอย่างเป็น
พี่จำหน่ายด้วยไหมหรือว่า
ครับหมดเลยครับถ้าชอบอันไหน
อย่างกระเป๋าไอตัวน้องหมานี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้40 บาทครับ
40 บาทอ่ะ
ครับ
ใครที่ชมอยู่นะ
ครับ
ที่ชอบเลี้ยงหมานะคะ
อ๋อได้สั่งออเดอร์ได้เลยครับเขียน
ก็ สั่งออเดอร์ได้นะคะบอกเบอร์โทรได้เลยค่ะคุณพี่
ครับ อ๋อ818 826 7580อาจารย์ออสนะครับ
อาจารย์ออสนะคะ
ครับ แล้วก็นี่ตามนี้เลยแล้วมีอีเมลอยู่นี่เลยตามนี้เลยครับ
เอามาโชว์ ศิลปินนะคะขอบคุณมากที่มานะคะ
โพสได้เลยครับขอบคุณมากครับก็มาช่วยทำบุญกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้ะ
ช่วยทำบุญสร้างวัดครับ
ดีแล้วล่ะค่ะพี่ขอบคุณที่มานะคะ
จิตอาสาครับ อ๋อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะบรรยากาศตอนนี้พระครูพิสารนะคะก็จะลา ส่งนะคะ
เดี๋ยววันที่10วันที่11ผมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตอบคำถามแล้วพวกพี่ไปจะถามป่ะแล้วพออย่างเงี้ยก็จะคุยเรื่องพอถึงเวลาแล้วไม่ไปเราก็นั่ง
ใช่วันนี้พอรู้แล้วค่ะวันนี้พอรู้แล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไว้เพราะว่านอกจากพวกพี่
อุ๊ยแม่ค่ะ รองเท้าใส่ไม่ได้เลย ค่ะสวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ ตอนนี้ดร.แพมก็มาส่งท่านกงสุล ค่ะกับนี่นะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะเราก็หมดหน้าที่แล้วเนาะพี่แพมเนาะ
เจอกันตอนเย็นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะมาไหม
อ่ะแม่ปะ เป็นยังไงแม่เห็นหนูลำให้กี่ผ่านคะให้กี่ผ่านคะแม่ให้กี่ผ่าน
โอ้ very beautiful very beautiful is a 10 ผ่านค่ะ ลูกสาวแม่มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องหนึ่งตลอดเวลา
โอ้ยหนู
แล้วก็แม่ได้ภูมิใจนะทางวัดก็ภูมิใจด้วย
ไม่แม่จ๋า หนูต้องออกตัวก่อนครูบาอาจารย์หน้าจอสมมาเถอะเจ้า หนูไม่ใช่นางรำนะ แต่หนูน่ะแม่อยาก
But do the best
แม่อยากให้เป็นอะไร หนูก็เป็นตามใจแม่
เป็นได้หมดได้นะคะ
แต่ออกตัวไว้ก่อนนะ ได้พอแบบแก้ขัด
เราเก็บเอาไว้ก่อน แล้วค่อยแก้ตัวทีหลัง
แม่รู้ไหมเป็นเรื่องคอนเสิร์ตนะ ทั่ว 50 รัฐไม่ตื่นเต้นเท่ากับว่าดูคน
You do the best.
มันเป็นแบบ
You do good job.
You know what I'm so exciting and proud of myself because it's so special.
Very good job.
What เอามาแม่น้ำไปไปหาแม่ แม่คิดถึง แม่คนนี้นั้นมีแต่ให้ โอ้จ้าจ้าจ้าโอเคนะคะอ่ะ bye bye แม่หน่อย
เริ่มซีเส้นนี่จะ
ไปแล้วแม่ไปไปไป
ไม่เก็บเพราะว่าลมแรง
โอเคนะ bye bye นะแม่นะ
bye bye bye
แม่เต็มนะ bye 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 bye
แม่
ค่ะ
จะไปไหนของยังเก็บเขาจะใส่
เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวพระเรียกเดี๋ยวไม่หายหรอกมามามาเกิดเป็นหญิงมันยากยิ่งแท้นอให้สงสารน้องบ่นอสิเกือบบ่พอก็สิเอา
บ่ได้
เสียดายเด้เสียดายหางแข
หางแขหน่อยๆบ่
อ่ะยังไงก็เดี๋ยวไปดู bye bye นะคะ เดี๋ยวกลับมา